อัตตลักษมีคือรูปลักษณะของพระแม่ลักษมีทั้งแปดปาง พระแม่ลักษมีซึ่งเป็นเทวีแห่งความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวฮินดูเป็นอย่างมาก เชื่อว่าเมื่อทำการบูชาพระแม่ลักษมีแล้ว จะได้รับพรจากพระองค์ค่ะวันนี้หนูนาจะมาเล่าว่าพระแม่ทั้งแปดปางนั้นมีความหมายและความสำคัญที่แตกต่างกันอย่างไรค่ะ อาดิลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ เป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมีในรูปแบบดั้งเดิม หรือปฐมลักษมี เป็นที่เคารพนับถือเพื่อความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ดานาลักษมี เป็นปางที่แสดงถึงความมั่งคั่งในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทอง อาหาร และความอุดมสมบูรณ์ ดานยาลักษมีเป็นปางที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลและอาหาร ให้ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเกษตรและความอุดมสมบูรณ์ในด้านอาหารค่ะ กาจาวลักษมีเป็นปางที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่และพลัง มีความเกี่ยวข้องกับช้างและการเกษตรนั่นเองค่ะ สันตนาลักษมีเป็นปางที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองในด้านการมีบุตรหลานเพื่อความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัว ไดริยาลักษมีเป็นปางที่แสดงถึงความกล้าหาญและความแข็งแกร่งให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการปกป้องและความมั่นคงค่ะ วิทยาลักษมีเป็นปางที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและความรู้ให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเรียนรู้และปัญญา วิชัยลักษมีเป็นปางที่แสดงถึงชัยชนะและความสำเร็จให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านความสำเร็จและการชนะในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ อัตตลักษมีถือเป็นสิ่งที่เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและครอบครัวของผู้ที่เคารพนับถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความมั่งคั่งและความสุขในทุกๆด้านของชีวิตของเราค่ะ